สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งพ่อใหญ่นายม้างโพนปลูกบักพริกครับนี่ เอาเบิ่งสู้เพิ่นผู้ใบได้บ่ เอา รถไถนาเดินตามครับผมนี่ ม้างโพนครับ สิปลูกบักพริกว่าซั่น โอ้ย สู้เพิ่นผู้ใบได้บ่น้อนี่เนาะ บาดนี้เนาะ ม้างโพนครับพี่น้องเอ้ย สิปลูกบักพริกได้นี่ ได้สองโพนแล้วครับนี่ นี่โพนหนึ่งนี่ นี่โพนที่สองครับนี่ อ้าว หมุนลงควงลงควงครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาแล้ว เอาเบิ่ง เป็นไดเจ้าบาดนี้ เป็นได เอา อู้ย โอ้ย เข้าท่าแค่นตัวนี่ โอ้ย โอ้ย เอาเลยเด้อครับพี่น้อง เอา สูตร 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 ปรับผานขี้เมากันครับนี่ เอา เอาติล่ะ หมุนขึ้นให้ผามันเข้าแม่นบ่นี่ เอาละ เอา บ่น้อยหน้าเพิ่นผู้ใบละบาดนี้ เอาเบิ่งบาดนี้ เอา แข่งกันเบิ่งหมู่เจ้ามา เอาเบิ่ง สูตรไผกับสูตรไผละว่างานนี่ เอาละ เอาเบิ่ง ม้างโพนปลูกบักพริกครับพี่น้อง โอ้ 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 เข้าท่ากันตัวนี้ แตกปุปุเลยตัวนี้ โอ้ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดจอมแล้ว เดี๋ยวปีนแฮงเด้อ มันสิหงายท้อง เดี๋ยวสิหงายท้องเลย โอ้ เข้าท่าเว้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้ย หงายท้องคือบักหมอลานว่านี่เวียนนี่นี่ โอ้ วิธีม้างโพนนี่ก็ได้การครับพี่น้อง สิปลูกบักพริกครับผม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตุลาวมาปลูกบักพริก เราเตรียมเบี้ยมาเรียบร้อยแล้ว สองเต็มกำมือเลย ซื้อ โว้ว อย่าว่าเด้อครับเด้อนี่ โอ้ ปาด สูตรม้างโพนนี่ก็ โอ้ ได้การครับพี่น้อง ได้การ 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 เอ้ย จัดให้เลยว่าซั่น เอ้ย แตกปูปูเลยว่ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งคูโบต้าน้อยไปก่อนครับนี่ รถฟอร์ดเฮาออกงานบ่ได้ครับช่วงนี้ หม่องใดก็มีแต่น้ำ เอ้ย ปาดโธ่ เอาเลย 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 เอาหม่องนี้นำแหน่จักหน่อย นี่ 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 งามอยู่นี่ ปาดโธ่ โอ้ย เต็มผานให้กันแล้ววะ โอ้ ปาดโธ่ เอ้ย ห่วย นี่
ที่นอนไผ
เบาะโซฟาตัวนี้ โอ้ เอฟซีสนใจรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ ติดต่อได้ครับผม บ่ว่าสิเป็นขายตามสภาพหรือว่าแปรสภาพใหม่สิก็ ราคาก็หลาย มีหลายราคาครับผม บ่ว่าสิเป็น ถ้าเป็นแบบเฮ็ดใหม่เบิดทั้งคันเลยนี่ก็ ถ้าบัก 6600 ก็อยู่ที่หลักสี่ครับ สภาพงามเลย สภาพพร้อมใช้งานครับผม แต่ว่าถ้าเป็น 6010 ก็สิอยู่ประมาณสักสี่ต้นๆ ครับผม ติดต่อได้ครับผม ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับ ช่วงนี้ก็รถเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม ทางอาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งนำ ได้ส่งเอฟซีไปเรื่อยๆ ส่งทั่วทุกจังหวัดทุกอำเภอแหละครับช่วงนี้ โอ้ ปาดเข้าไปจักหน่อยพอดีเลยนี่ ห้อมแล้ว ห้อมแล้ว เอ้ย ว่าคันแม่นว่าเพิ่นผู้ใบมานำเพิ่นหัวเด้ เพิ่นหัวแล้วเนี่ย คันเพิ่นผู้ใบมานำเนี่ย เอ้ย ม้างโพนครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับ เป็นไงพี่น้อง สูตรม้างโพนพญานายบาดนี้ จ้อนเข้าเรื่อย จ้อนเข้าเรื่อยๆ ครับผม กำลังแต่งอยู่ แต่งคือทรงผมนี่ล่ะ โว้ย ระบบตั้งผานขี้เมาก็บ่ได้น้อยหน้าครับผม หมุนขั้วๆ กัน โอ้ โอ้ย ปาดพี่น้อง คิดเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ จำลิบเลยนะครับนี่ เออ เอานี่นะบ่ เอามันสุดเลยบ่ เอา ลองเบิ่งก็ลองว่า ลองเบิ่งเถอะกับคูโบต้าเฮานี่ โอ้ย ผู้ใดได้รถไถนาเดินตามแต่สมัยแต่ก่อนนี่ก็ถือว่า โอ้ บ่ได้น้อยหน้าไผเด้ครับพี่น้อง บ่ได้น้อยหน้าไผเด้ โอ้ พวกเฮ็ดได้เบิด ม้างพอกม้างโพน ไถไฮ่ไถนาครับผม
ไถก็บ่เหลือแล้วครับ
เฮ็ดไฮ่ใส่ข้าว โอ้ย ขนาดต้นไม้หยาบๆ ก็บ่ได้ยั้งครับผม ถ้าบ่เกรงใจนี่สิเอาฮอดตอพู้นแหล้วออกนี่ โอ้ย เอ้า ตั้งผานขี้เมาใหม่กันแล้วเว้ย อย่า เป็นไดครับ เป็นได สูตร สูตร โอ้ย ม้างโพนเรียบร้อยครับ สองโพนครับผม บาดนี้ก็สิตั้งผานขี้เมาใหม่ ไถกลบปุ๋ยต่อกัน เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม